สวยตะโกนโรเซ่BLACKPINKออกงานล่าสุดดั่งเจ้าหญิงในนิยาย ซุปตาสาวมากความสามารถโรเซ่BLACKPINKสวยออร่าไร้ที่ติจนได้รับการแต่งตั้งเป็น brand ambassador คนใหม่ ของซูวาซูและล่าสุดการปรากฏตัวของโรเซ่ทำโซเชียลแตกตื่นเพราะงานนี้สาวโรเซ่มาในชุดเดรสเกาะอกยาวสีขาวที่มีการดีไซน์สวยเก๋โชว์เสน่ห์ยั่วยวนช่วงไหปลาร้าเป็นอีกหนึ่งลุคที่แฟนๆชมกันไม่ขาดปากว่าสวยมากๆเหมือนดั่งเจ้าหญิงที่หลุดมาจากในนิยายเลยเอาเป็นว่าสวยบาดจิตบาดใจขนาดไหนไปชมภาพให้เต็มสองตากันดีกว่าค่ะ